เจ็ต
เจ็ตเหรอ
เอ้ยเดี๋ยว
เจ็ตกูเจอเจ็ต
เจ็ต
ไง
กูเจอเจ็ต
เจ็ต
ไง
ฮะอะไรคือเจ็ตไหนไหนไหนเจ็ตไหน
มึงมานี่เลยมึงมานี่เลย
ไงไหนวะโอ้นี่ไง
เออเออ
เจ็ต
เอ้า
ฮะ โอ้ย
เฮ้ยมึงวาง
ไม่
ตายเฮียเหลือนิดเดียวเฮ้ยยายอะ
แกล้งเล่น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 อ๋อ
อย่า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 มึงเอาเนื้อหมู
ยาย เฮ้ยมึงยิงกูมึงยิงกูเหรอเนี่ยแล้วมึงยิงกูเหรอแกล้งเล่นพ่อมึงอะเลือด
แกล้งเล่นแกล้งเล่น
แกล้งเล่นเล่นพ่อมึง
เหลือนิดเดียวฮะฮะ
เอาตายมึงเก็บหมดเหรอฮะ
เฮ้ยมึงจะเอาตาย
แฟนคลับ Official
โอเคนะผมขอกล่าวเกมของ Minecraft นะครับนี่ก็มาเล่นเกมของ Minecraft ช่วยน้องนะครับผมหรือว่าช่วยคู่ของเราแต่ว่าวันนี้จะมาช่วยน้องนะผมมันไม่ใช่ ปรับปรุงตัวแล้วก็บอกว่าจะมาช่วยแล้วผมหลังจากที่คลิปที่แล้วมันด่าพุดิษไว้เยอะเลยทุกคน
โหสอนดาแล้วโอ้ไม่แสดงที
โอ้โหใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะผมเลยจะมาแปลงร่างเป็น Jett ใน Valorant เลยทุกคน
Revive me, Jett. Revive me.
โอ้โหทุกคนดูดิโคตรเหมือนนะทุกคนโอ้โหแล้วแบบว่าเราไม่มีแค่เรามีอันนี้ด้วย smoke เรามี smoke ด้วยทุกคนwalk inside walk inside เข้าไป walk inside walk inside เดี๋ยวนะ watch this ต้องปามีดใช่ป่ะเดี๋ยวเวลาเรานี่ทุกคนเรามี skin ปืนด้วยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปช่วยน้องกันนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ถึง80ไลค์แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมวู้ฮู้ไปดูกันเลย
สอง
ไอ้ทุกคนเปิด
ศูนย์
หนึ่ง
ไมค์แล้วเดี๋ยวจะศูนย์อะไรล่ะกันเลย
เอาละครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่กับผมซีนบัคเลยวันนี้เรามาอยู่กันในเกม
โอ้โหฟินบักอ่ะฮะ
Minecraft กับน้ำคงช็อต
ครับ น้ำคุงช็อตนะครับโหได้ช็อตจริงแน่ได้ช็อตจริงแน่เ
โอ้ยเฮ้ยหมูต่อยหมูต่อย
ดาบ
ฮ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ไหนดาบอยู่ไหนแป๊บนึงนะ
ยหมูต่อย หมูต่อยหมูต่อยหมูต่อย
โอเคใน part ที่แล้วเราได้ทำการหนีจากไอ้พุดิษแล้วครับก็เราได้แยกแยะออกมาแล้วนะอุ้ย
หมูต่อย โอเค ไอ้น้ำมันต่อยน้ำมันต่อย
ผมไม่ได้ตีนะเอ้ย
จะตีวะ
เออ
ท็อตไม่เอาที่ถีบแมงสาบเหรอ
ขายแล้ววะ อี
อะไรอ่ะขายอะไรอ่ะเอ้าลุงขายอะไรอ๋อโอเคโอเค
ไป เรามาอยู่ในหมู่บ้าน NPC ครับมาเรามาเก็บข้าวดีกว่ามา
อ๋อโอเค โอเคเดี๋ยวตีตีนี่ตีตี
โอเคโอ้ยมึงเก็บหมดเลยเหรอ
มันตีนักหนาหาพ่อมึงเหรอไม่
ตีเหรอมึงตีกูเหรอเฮ้ย
โอเคโอเคให้ โอเคโอ้โหได้เป็นเยอะมาก
ฮะ
ไม่มึงตาฝาดเองมึงตาฝาดไม่เป็นไรมึงตาฝาด
เลยอะข้าวอะ ได้ข้าวเยอะมากเลยอะทุกคน
ว้าวสงสัย
เฮ้ยทำไมกู
โอเคได้ข้าวเยอะมาก
มีข้าวเยอะจังวะ
เยอะไหมเยอะจัด
ฮะใช่ไง
มี64เลยอะ
เยอะมากเลยอะแก
ไม่ปลูกแม่งไม่ปลูกแม่งไม่ปลูกแม่ง
โอ้ยลุง ลุงใจดีมากลุง
โอเค
โคตรใจดีเลย
ใจดีมาก
ลุงใจดีมากทุกคนนะคือแบบ
เราจะมาเป็นพยัคฆ์
ใจดี
ว่าลุงโคตรใจดีอะเฮ้ยเราเดี๋ยวเราแอบยิงเขาอยู่ข้างหลังแอบ
ร้ายสี่ขานะครับที่ Free Fire อเมริกันเนี่ยที่โดนเพื่อน report ช่องบินไปนะครับตอนนั้นผมจำได้ขึ้นใจเลยเฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ใครมันเอา Vandal ยิงกู
อะไรนะ
What the fuck
เรนดอลเฉยเลยโอ้ยติด Valorant นะพวกเองอะ
What เฮ้ยนี่เราเล่นเกม Minecraft ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เออ
เราคิดกันหน่อยนะครับเพราะว่าเราสร้าง
Walk inside inside
เฮ้ยกูเห็นแล้ว
walk inside
ป้อม
smoke เฮ้ยกูกด
walk inside
ulti ได้ไหมของฟีนิกซ์อะ
walk inside ทุกคน walk
ฮะ
Come on let's go
inside
สโมกมาจากไหนอ่ะ
smoke มาจากไหนอะ
walk inside walk inside ทุกคน walk inside
What ถ้ากูเป็นเศษแล้วกูวางวอลแล้วเดี๋ยวเฮ้ยโอ้
เอาวางเข้าไปนี่วางเข้าไปโอ้โห
ไม่
เฮ้ย
โอ้ ย
walk inside โอเคเรา smoke รัวๆ smoke รัวๆ
What กูเล่นเกม Minecraft นะเว้ยไม่ใช่ Valorant
smoke รัว
มาครับเฮ้ยหนี
เฮ้ย
ๆเรา smoke รัวๆ
แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ย
smoke รัว
ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
หมู่บ้านนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
smoke รัวทุกคน
ไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้ว
smoke รัว
นี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วว้าว
smoke รัวทุกคน smoke
ไม่เห็นมันไม่เห็น
เออมา
รัว
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นผม
โอ้โห
โอ้
มันไม่เห็น
ยโอ้
โอเคโอเคแบบ smoke ไว้ก่อนนะทุกคนนะแล้วเราก็เดี๋ยว
โอ้ยเว้ย
เฮ้ยกูกลัวจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เราโผล่ดีกว่าเราโผล่ดีกว่าทุกคนเราโผล่ดีกว่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เราโผล่เลยเดี๋ยวเรา
มันเกินบางทีอ่ะ
โผล่
เกมอะไรเฮ้ยกูถามก่อน
โอ้ ไม่ครับไม่ได้ Free Fire
โอเคเดี๋ยวเราออกก่อน
ไม่ได้วอลโล
เออไม่ใช่สักเกมนึงอ่ะไม่ใช่
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรเนี่ย
เกมยิงอ่ะ
อะไรเนี่ยไป
Watch this
ไม่ใช่เกม MPS
แล้วไปแล้วไปแล้ว
ย้ายย้ายย้ายเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระ ยิบกู
What this โอเคโอเคเราใส่กระสุนใหม่ทุกคน
มึงไม่ได้เอดจากกูหรอกว้า
จริงว่าเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราถือปืนมายิงเขาเขาอยู่ไหนอะเขาอยู่ไหนวะเอ้าเมื่อ
ว้า
ผมไม่เห็นหรอกเชื่อผมสิ
กี้เขาอยู่นี่ เราบอกว่ากดชิปก่อนนะทุกคนนะ
ไม่หรอกไม่หรอก
คนดูครับตอนนี้ไอซีนบัคแอนด์เดอะสตูปิดแก๊งเขาอยู่กับผมนะครับตอนนี้
เอ้ยยิงทุกคน
มึงไม่ได้เอดจากกูหรอกอะ
เดี๋ยวไม่ได้จากกูหรอก
มึงได้แค่เก็บสี่ก็พอมึงโอ้
นี
โอ้เก็บสี่เห่รอ
เอาวะ
เออให้เก็บสี่
เกมอะไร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 
เดี๋ยวเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนวะทุกคนเดี๋ยวเราไปช่วยเขาก่อน
ว่าไอ เออไอ้เหี้ยเจ็ดนี่หว่า
โอเคโอเค
เจ็ดไอ้เหี้ยไอ้น้ำกูเจอเจ็ด
เจ็ดฮะ เจ็ดเหรอ
เอาเดี๋ยว
เจ็ดกูเจอเจ็ด
เจ็ด
ไง
กูเจอเจ็ด
เจ็ด ฮะอะไรคือเจ็ดไหนไหนไหนเจ็ดไหน
มึงมานี่เลยมึงมานี่เลย
ไหนวะโอ้นี่ไงเอ้า
เจ็ด
ฮะ โอ้ย
เฮ้ยมึงวาง
ไม่
ตายเฮียเหลือนิดเดียวเฮ้ยยาย
แกล้งเล่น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 เอามา
อย่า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 
ยาย เฮ้ยมึงยิงกู
มาเนื้อมึง
แกล้งเล่นแกล้งเล่น
มึงยิงกูเหรอฮะมึงยิงกูเหรอแกล้งเล่นพ่อมึงอ่ะเลือดเหลือนิดเดียวฮะ
แกล้งเล่นพ่อมึงเอาตายมึงเก็บหมดเหรอฮะคิดว่า
เฮ้ยมึงจะเอาตาย
อันนี้
มึงเก็บหมดหรือไงฮะ
ฮะ
ให้น้ำ
หนึ่งหนึ่งกับออฟกูเปล่าฮะไอ้สัส
เก็บหมดแล้วมึงเท่มากเหรอโอ้ย
เอาน้ำกินน้ำไป
Rainbow water
น้
อะไรวะเอากินดูดิ
energy drink
ำจากเศษ
เฮ้อ
ผู้
น้ำจากเศษทุกคน
เออ
น้ำจากเศษ
เอ้า อันนี้โอเค
กินด้วยดีกว่า
พี่นมวัวอยู่ไหนวัว
นี่นมวัวอ่ะ
น้ำวัวมึงหาเองอ๋อนี่ไง
เฮ้ยออกไปเลย
อ๋อ
โอเคเอาไปกินสองคนแบ่งๆกันกินนะทุกคนนะ
เราเก็บ
แบะเห็นนมเลยได้ไหมเจ็ดเจ็ดเ
กิน เดี๋ยวเราล้างเอฟเฟกต์เขาบ้าง
กินกัน
ไม่กินกินได้ไหมไม่กินได้ไหมไม่กินได้ไหมไม่กินได้
ไม่กินได้ไหมโอเคห้ามกินนะโอเคมา
มึงกินยังเมื่อกี้มึง
ไม่ได้แดกเลย
อยากกิน
ตั้งบอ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 
น้ำวัวอย่าอย่าอย่า
ตั้งบอตั้งบอแดกนมก่อนแดกนมก่อนแดกนมเพิ่มพลัง
กินอย่ากิน จะบอกว่าอยากกินอ่ะ
อ้าว
ว้า
อยากกินเหรอกินเหรอกินเหรอฮะ
ยมึง
เอ้ย
โอ้โอ้ย
ห้ามกินห้ามกินห้ามกิน
คือบางที
มึงเก่งจัง
กินเหรอ
มึงเกินไป
วะไอ้เจ็ด
คือบางทีมึงเกินคุยกันก่อนคุยก่อนเฮ้ย
เก่งจังวะ
ขอโทษ
มีชุบไหมมีชุบถามก่อนมีชุบไหม
ไม่
มีควายอ่ะ
มี
โอ้ปืน
รู้จักเปล่า
ต้องถาม
โอ้โ
Revive
เศษ
ห
me yeah revive me
ต้องถามเศษต้องถามเศษเฮ้ยถามเศษ
yeah yeah
ไม่
โอเคเราให้
นะต้องถามเศษ
แล้วเศษ
สกินเขา
ไม่ต้องถามเจสต้องถาม
แล้วเศษ
อ๋อเหรอ
แล้วเศษไปไหนเออ
เดี๋ยวต้องคุยตอนนี้เลย
เอาให้
เศษไม่ได้
เฮ้ย
แบ่งกัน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 
เฮ้ยอะไร
แวนด้าก็เฮียนะ
ฮะแวนด้า
ไป
เฮ้ยขอ magazine ขอแม็กหน่อย
เอาไหมโอเค
นี่ไงซีนผมไม่ได้ปืน
รูปทรงมันเหมือน Vandal มากเลยทุก
อะไรอ่ะไม่ได้เหรอ ไม่ให้เหรออันนี้อ่ะ
แต่มันไม่ใช่มันคือ UMP
แรนดอล
ขอหน่อยครับ ว้าว
มันมีไหมแรนดอลทุกคน
เฮ้ย ไอ้
มันคือปืน
มันมีไหม
ปืนเนี่ย
PUBG
แรนดอลไม่น่ามีทุกคน
ปืนอะไรวะเวลาเล็งอ่ะ3 นัดออกเคยเล่นปะ
อ๋อนี่เหรอ
โอเค
เออ3 นัดออกแต่เวลา
ลอง NPC ดิ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ค้างแต่เนี้ย
พาไปจัดการ
มา reload กระสุนก่อน
ลองดูดิ
คนร้ายเดี๋ยวพาไปจัดการคนร้าย
อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยวพาไปจัดการคนร้ายแป๊บนึงนะผมขอทดสอบปืนก่อน
อ่าฮะได้
อุ้ยเอา
เอ้า
ยังใช้ได้เลย
โอ้
<laughs> ไปด้วยกันเลย
โอ้โหที่เล่นไปเปล่าฮะ
แกล้งเพื่อนไม่ได้นะทุกคนอย่าแกล้งเพื่อนนะเล่น
เกิดที่ไหนเนี่ย
เอาเกิดที่ไหนเอาเฮ้ย
ปืนมันไม่ดีทุกคน โอเคมาแล้วโอเค
อ๋อเมื่อกี้ยังอยู่ริมหาด
ตาต้องเป็น spectator ไม่ใช่เหรอฮัลโหลฮะตาต้องเป็น spectator
เมื่อกี้ยังอยู่ริมหาดทรายอยู่เลยอะเฮ้ย
เออไม่ได้ไม่ได้
โอเคเราให้อันนี้เขาอันนี้
ที่ไหนวะ
ไปพวกเราลุมยิงเลย
อะไรอ่ะ
skin สวยกันเนี่ย
ซ้ำศพซ้ำศพได้ซ้ำศพด้วย
65 ND ทุกคน 65 RND โอ
ทำสด
ซ้ำศพไม่ได้เก่ง
เคเนี่ย
อัดตัว
ไม่ได้เก่ง
อัดตัวดิ
โอเคเหรออันนี้มาให้เขาอันนี้โอเคมา
เล่นอัดตัว ไหนวะผู้
รู้จักรอบ
นี่
ไหนผู้ร้ายของมึง
สังหารป่ะ
ไบซ่า
รอบสังหารน่ะ
อันนี้ปืนของบิมโตน
มึงยังไม่รู้พยางค์สีขาวใช่ไหม
รู้แล้ว
โอ้ยมึงยิบอีกตัวไหนวะไหนผู้ร้าย
อะไรเนี่ยเอ้ย
โอเคหยุดหยุด
โอเคมามีผู้ร้ายทุกคนมีผู้ร้ายไหม
อะไรหยุดอะไรไม่หยุดไม่หยุดไม่
หยุดอะไรหยุด
นี่
ออกด้วย
อะไร
มีผู้ร้ายผู้ร้าย
ไม่ออกไม่ออก7 ปีไม่ออก
ผู้ร้ายอะไรนะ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 อะไร7
อะไร อะไร
ปีไม่ออกนะ
หยุดทำไม
นี่เจ๊เจ๊เจ๊ทำอย่างนี้ได้เปล่าเจ๊เจ๊ทำอย่างนี้ได้เปล่าเชี่ยบ๊อบบี้กูโคตร
พูด เฮ้ย
โอ้ยช่วยจัดการช่วยจัดการ
FC เลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว โอเคช่วยกัน
เฮ้ย
โคตรจะ
ช่วยกัน
แม็กหมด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 แม็ก
ดีเลย สวัสดีค่ะ
หลบไปน้ำ
เฮ้ย
โอ้ยยิงยิงยิงช่วยกันช่วยกัน
หลบไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้ำหยุดยิง
ไปซ่อนไปซ่อน
กดผิด
กูเหอะขอร้อง
เหมือนการเดียนโอเคช่วย
ทำไม
อันนี้เราเล่นเกม
กันช่วยกัน
Minecraft แล้วใช่ไหมอันนี้เกม Minecraft ไหม
ช่วยกันช่วย
มันคือ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราแบบว่า summon เรื่อยๆนะ
เอ้ยไอ้น้ำมึงอะไร
คือเขาต้องการ
ให้เขาช่วยหมู่บ้านอย่างนี้ทุกคนนะ
เฮ้ยบ๊อบบี้ผมขอจับมือคุณหน่อยได้ไหมผม
โอเคโอเค โอ
โอ้โ
ถามแค่นี้แหละ
เคโอเคโอเคเดี๋ยวเราช่วยช่วยช่วย
หนี่ผู้ร้ายเหรอ
โอ้กู
ใช่
นี่ผู้ร้าย
ขอโทษ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ผู้ร้ายเหรอ
แต่คุณรู้จักเขาดีเลยนะเขาชอบ
ไม่ต้อง
เอาดิ
เฮ้ย
เอาคนเดี๋ยวเราเบาเสียงกัน
มันเหมือนนี่ว่ะนี่มันเกมยิงซอมบี้ว่ะไอ้
เขาชอบไปจับมือคนอื่นไปมั่วซั่ว
คุณอะ หยุด
จะจับมือผมแล้วแหละ
เฮ้ย อ่ะ ไหนวะ
เจ๊
ครับครับ
เจ็ด
นายอยากลองจับมือไหมคือเขาเป็นคนดีมากเลย
มันเป็นผู้หญิงพูดนายทำ
ฮะ เออ
มันเกิ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราเป็นผู้หญิง
นดีไหมหมาน
เราเป็นผู้หญิงนะ
อย่าเออเห็นไหมเป็นผู้หญิงมึงเล่นเกม
อ๋อเฮ้ยแต่คนนี้เขาดีมากเลยนะเจ๊
คนไหนอ่ะ
คือเขาชอบจับมือกับคนอื่นไม่จำไม่แก้บ๊อบบี้อ่ะ
คนไหนอ่ะ อ๋อ
นี่ก็ได้นี่
อุ้ยน้อง
ไหน อะไรอ่ะเขา
นอนเดือน
ใครอ่ะอ่ะ
อ้าวฆ่าเลยอ้าว
อ๋อ
เฮ้ยเกินไปเป้าเฮ้ยฆ่าเกิ
<laughs> น้องเดือนไม่ดีนะไม่
เกินเ
นไปเป้า
ดีนะ
ฮ้ย
โอ้ไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยอยู่ไหนเอา
ไม่ใช่น้องเดือนไม่ใช่น้องเดือน
ไปแล้ว
เจ็ดแล้วไหนผู้ร้ายแล้วไหนผู้ร้าย
ไม่ใช่น้องเดือน
ไม่ใช่น้องเดือน
ไหนผู้ร้าย
รู้ไหมใคร
อะไรคือน้องเดือนกูไม่รู้จัก
โอ้แก๊สแก๊สเฮ้ยแก๊สแก๊ส
โอ้ยแก๊ส
รู้ไหมใคร
ใครโอ้ยหยุดยิง
โอ้ยนั่นไงผู้ร้าย
อ๋อ
โอ้ยอ๋อตรง
น้อง
ผู้ร้ายตัวจริง
นั้นไง
เดือน
ผู้หญิงจริง
อ้ายโดนยิง
เนี่ยผู้ร้ายผู้ร้ายเนี่ย
ไม่ใช่เดือนก็แววอะดูแววโก้เอ็มจีอะไรนะ
ช่วยกัน เนี่ยเราเดี๋ยวเราให้
โอเคแล้วน่าหนีรอดจากไอ้เจ็ดนั่นแหละให้เจ็ดมันจัดการคนเดียวเลยให้มันได้เอ็ดไปเลย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอานี่มานี่เออช่วยกันช่วยกัน
เออไป
เตียงหน่อยไหมสักอันนึง
ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันเอา
เจ๊เตียงหน่อยไหมสักอันนึงเจ๊
มึงยิงแล้วมึงเท่มากเลย
ช่วยกันช่วยกันนะคนร้ายเนี่ย
มึงไม่รู้พลังพยัคฆ์ร้ายสีขาวกูเออ
เตียงหน่อยไหม
คนร้ายคนร้ายคนร้าย
แตกเอา
เจ๊มานี่ก่อน
ยิงยิง
โอ้โหแล้วอยู่ไหนอะ
โอ้ตายเลย
โอ้โหมานี่มามานี่มาให้มันอยู่นี่
เนี่ยโอ้โหดีละ โอ้โหโอ้โหเกิดมา
โอ้
มานี่
ตาย
อะไรเนี่ยขอเกาะหน่อยดิมันมีปืนมันมีเนี่ย
ได้ โอเคโอเค
ใจเย็นกินน้ำล่องหน
ทุกคน
อย่าง
แป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็น
นี้แหละอย่างนี้แหละโอ้ผมจะตายห่าเนี่ย
โอเคนี่เอาไป
โอ้โห
เจ๊ขอเกาะหน่อยเกาะ1,000อ่ะเจ๊
เอาไปเอาไป นี่ให้ไปไป เนี่ยให้แล้วเนี่ย
โอ้
น้ำอยู่ให้สนุกนะอยู่ให้
โห
โอเค
สนุก <laughs> อยู่ให้สนุก
อ่ะมึงพอกูพร้อมแล้ว
อยู่ให้สนุกเอ้ย
โอเคเราไอเติ้ลไอเติ้ลเอาไปเอาเติ้ล
ฮ่ากูกินน้ำยาล่องหนมึงไม่เห็นกูหรอก
ให้เติ้ลให้ของเติ้ล
<laughs> มึงไม่เห็นหรอกไอ้โจรนั่งโง่
ไอ เอาว่ะเฮ้ยเขามีน้ำยาล้างหน
มึงไม่เห็นกูหรอกอุ้ย
มานี่
เจ๊
ให้ของให้ของ
มันปืนมันดีดเกินอ่ะแวนดอลมันดีดเกินอ่ะ
มึง ไม่เห็นกูหรอกฮะ
ให้ของเนี่ยมันให้ของเนี่ยมาเอาของดิเนี่ยของเจ๊ให้ของเนี่ยของ
ไหนวะ
เนี่ยเอาไปเอาไป
วิเศษ
เฮ้ย
เออโอเคแล้วก็เดี๋ยว golden apple ทุกคน
เฮ้ย โอ้
golden apple ช่วยจัดการเราหน่อยหน่อย
โอ้ ยนม
smoke smoke ทุกคนให้ smoke เขาหน่อย smoke คนละก้อน smoke คนละก้อนนะ
เออกว่าแล้วกว่า
สโมกของ
เฮ้ยตายหมดตายโอ้ยทุกคนน่ะ
ว้าว
ว้าว
เฮ้ยไม่ผมมึน
แล้วทำไมเอ้าทำไมภาพมันช้า
นี่ ทุกคน
ทำไมมันมึนหัว
Slow motion
โอ้ยมึนหัว
โลชั่น
โอ้
โอ้ยมึนหัว
นี่ก็กูเล่นเกมวาโลมี slow motion ด้วยเหรอ
ว้าว
โอ้ยโอ้สุดยอดทุกคน
โอ้โห
ว้า
มานี่มานี่
ว
โอ้ย smoke ไป
ให้ของอะไรไม่
มานี่มานี่
ไอ้ของอะไร
เอามันเพราะมัน slow
โอเค
มัน
motion
ใช่
โอเคเดี๋ยวทุกคน Eye of Ender ใช่ไหม
แล้วมัน slow motion เออ
เจ๊
ครับครับครับ
แบบนายโชว์ ulti หน่อยได้ไหมแบบ
มันกูบอกเป็นผู้หญิงไอ้
เก็บเอ็ดอะไรเงี้ย เอาเหรอ
Watch this
เออ
อ๋อเฮ้ยบ๊อบบี้
เฮ้ยไหนวะเอ้ย
เนี่ย ให้เจ๊จับมือดิเนี่ยโคตรดีอะคนเนี้ย
Watch เนี่ย watch this watch
เอาหน่อยไหม โอ้อันเดียว
watch
อันติต้องมีสองอันนี่ต้องมีสองต้องสองข้างต้องถือสองข้างต้องถือ
ทำไมอะ เออต้อง
อ๋อโอเค
สองข้าง
จริง
ได้
ถือ
watch it อ้าวถือไม่ได้
สองข้าง
ถือไม่ได้ถือไม่ได้
ต้องสองข้างมันถือไม่ได้
เราเจ็บ
ถือไม่ได้เอ้าทำไมเฮ้ยเจ็ตปลอมเฮ้ยโอ๊ยไม่ใช่
เฮ้ยเจ็ตปลอมเจ็ตปลอม
เจ็ดปลอมนี่
แล้วไม่ใช่แล้ว
อ๋อไปออกศึกหนักอย่างเงี้ย
เจ็ดปลอม เอ้ยเดี๋ยวอะไร
อ๋อเราเจ็บอ๋อเจ็บเหรอ
แบบศึกหนักอย่างเงี้ยศึกอย่างเงี้ยทีมบักอย่างเงี้ยพี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
Ender
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่างเงี้ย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 เห็นปะ
Portal อ๋อเนี่ยทุกคนอยู่นี่อยู่นี่โอเคไป
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอู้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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยศึกหนักเงี้ยเจชอบเจชอบ
ตีมังกรไปตีมังกร ตีมังกร ไปตี
เฮ้ย
เจชอบ
อย่าบอกว่าอย่าบอก
มังกร
ใช่ไหม
นะว่า
ใช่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 
เจ็ต
ทำไมอ่ะจะพาไปสวรรค์จะไปพา
อ้าว
ไปสวรรค์ไปสวรรค์ไปสวรรค์
ไปสวรรค์เหรอเจ๊เจ๊จ๋า
เฮ้ยเจ๊จะพาจบเกมมาทุกคน
เจ๊จ๋า เจ๊จ๋า
ไม่อยากจะเชื่อน
โอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบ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 
เชื่อ
อ๋อเชื่อขอบคุณที่เตือน
โอ้
ไปจบเกมจบเกม
ยิงหาพ่อมึงเหรอซินบัก
พาไปจบเกม
มาอะให้
จบเกมดีกว่า
แอปเปิลทองโอ๊ย
จบเกมดีกว่าไป
เออ
โอเค
นั่นไง
โอ้โฮไปเราจะกระโดดลงไปไหม
ไปจัดการมังกรไปจัดการ
ไม่โดดได้ไหมเจ๊
ใช่
มังกร
เจ๊ฆ่ามังกรให้หน่อยเพราะเจ๊เก็บ
ไป
ใช่แบบเก็บไปเลยอะเออ
เอ็ดอ่ะ
โอ
เจ๊
ไป
เคได้เลยมาตามมา
เก็บ Enderman นะเดี๋ยวผมเก็บมังกร
อ้าวไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอเค
อุ๊ย
อยู่ไหนอ่ะโอ้
ตามมาตาม
เอามาเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยโหเขามีของว่ะเยสเอาเรื่องจังวะ
ต่อไป ว่า Ender Dragon มันจะขนาด เออเออ
เอ้ย
โอ้
โอเคมานี่
โอ้
เอ้ยโอเค โอเคโอเคตามมา
เออมึงอยู่กับเจ็ตไปเลยเดี๋ยวกูตัดไม้ก่อน
แม่ง
โอเคมานี่มานี่
อยู่กันไปเลย
อะไรวะเอา
โอเคโอเคมา
มึงอยู่กันไปเลย
เอา
เรารีกระสุน
แล้วนั่นน่ะเจสฮัลโหลเพื่อนพี่ผมอ่ะ
เอ้ยเราจัดการให้เรา
เจสพี่ผมอ่ะ
มึงอยู่กันไปเลยมึงอยู่กันไปเลยเดี๋ยวกู
เจสเอาพี่ผมเจส
มัน
พี่ผมอ่ะ
TP ไม่ได้แล้ว
ฮัลโหล
มึงอยู่กันไปเลย2
พลังหมด
อะฮะ
ต่อ 2
อะไรคือ TP อ่ะ
ฮ่า
อะไรคือ TP
ฮะ
ฮ่าขอให้สนุกกับ Ender Dragon นะ
อ่ะเจ สอะไรคือ TP อ่ะ
โอเค
จ๊ะขอให้สนุกนะเดี๋ยวตัดไม้รอ
โอเค ได้เลยได้เลยได้เลย
มาเลยมาเลยอ่ะ
ขอให้สนุกนะจ๊ะ
สวยสวย ยิงยิงช่วย ยิงไปยิงไปยิงไปดิโอ้โห
เอ้ยมี mystery box ด้วยอ่ะอยากลองว่ะ
ลองดิลอง
เปิดได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราอันนี้ก่อนพังพวกนี้ก่อนนะ
สนุกไหม
ว้าวสนุกมากเลยสนุกกับ
โอเค
Enderman เนี่ยแหละ
โอเคมาดิแก
อ๋อ
มาดิมาดิ Enderman เหรอ Enderman เหรอก็ไม่ได้
ว้าวช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
มาดิ Enderman
โอ้ ฉันช่วยอะไรนายไม่ได้
มา Enderman Enderman
ไอพวกหน้าซีนบักอะไรแหละ
ดีละ
เอ้ยเจสช่วยหน่อยเจสช่วยหน่อยเราโดน
มายิงอยู่ยิงอยู่
FC ลุมล้อมอ่ะเจส
มาดิ
เจสเจสเจสช่วย
มา
FC
FC
มามา
เรียก
เจส
มา
ไอเจสกูโดน FC ลุมล้อมเจส
อะไรเอ็มลุมล้อมอะไร
เจสกูโดน FC ลุมล้อมเจสดูดิเจส
ไหนอะไหนโอเคโอเคโทษโทษโทษ
ดูดิ FC ลุมล้อมเลยเนี่ยเจส
โอเคโทษโทษโทษแป๊บนึงนะจัดการกันดิ
เจสเจสดูดิเจส FC ลุมล้อมเจส
รู้แล้วกูรู้แล้ว
เจสเจสเจส
กูรู้แล้ว
เจสโอ้โหเจส
รู้แล้ว
โอ้โฮ
เจส
กูรู้แล้ว
โอ้โฮ
พิมพ์หยาบอะเจส
โอ้โฮ
โอเคยิงยิง
เฮ้ยถ้ามังกรตายมึงพิมพ์เลย easy มันจะเป็น
มันจะตายหาแล้วมันจะตายหาแล้วมันจะตายหาแล้ว
โอเคโอเคช่วย
อย่างนี้แหละของโปรดน้ำคุ้ม
อ๋อยิงยิง
ตายยังมันตายยัง
ยิง มันยิงไม่ได้วะกระสุนหมดเหรอทุกคน
มันตายยัง
โอ้โหโอ้โห
เอาทุกคนกระสุนหมดโอ้โหเอ
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
้ยเสียดายเข้ามาใหม่ไปช่วย
ตอนนี้ FC จับมือผมเต็มเลย
คนยิงยิงยิง
โอ้โหไม่กลัว
โอ้โห
ยิงมังกรยิงมังกร
ด้วยเอ้ยไม่ครับ
เจ๊
โอ้โหไม่ได้
ตัว
ดูนะ
Jett ลอยได้
เดี๋ยวโชว์แบบ
Jett snow falling ทุกคน
sniper เข้าใจปะ
Jett snow falling
เจ๊มี
อุ้ยอุ้ย
โอเค
ออเปอเรเตอร์ไหมเจ๊
อุ้ยอุ้ย
Jett snow falling ทุกคน
จะได้ออฟอะ
ยิงกันช่วยช่วยช่วยยิง
เจ๊มีไหม
โอ้โหมันยิงช้าจังเลยวะ
เจ็ดเจ็ด หัวตังนะ
เจ๊บอกช่วยกูก่อนเฮ้ย
ขี้เหนียวเจ็ดบอกขี้ ตายยังมันตายยัง
มาดิตายตายตายอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ตายยัง
อึ๊บตายตาย
เจ๊ขอเจ๊ขอมือสุดท้ายเจ๊ขอมือสุดท้ายเจ๊
โอเคเอาดิมือสุดท้ายเอาดิ
ขอเจ๊
เอาขอ
มันไม่ไปเจ๊
เอาดิเออ
เย
GG สิ
้ ตายแล้วใช่ไหม
GG สิ
โอ้ได้ไงวะ
GG สิฮะ
โอเคมันน่าจะตายแล้ว
โอ้ยโหเจ๊ toxic ว่ะเจ๊ทำไม toxic จังเจ๊
โอ้โห
โอ้เจ๊ toxic อะเจ๊
ไปก
เออ
ใช่ไหมได้
ลับบ้า
เจ๊
นฮะอะไร
หายเจ๊หาย
โอ้โห
โอ้
โอ้ทุกคน
ไหนว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะ
โห
อุ้ย
เจ๊เออเจ๊
เออเออ
ครับ
รีบหาไซส์ ldt นี่หว่า
คุณไหม
ริมหาดทรายมันคุ้นๆจังนะ
คุณไหม
คุณไหมฮะ
เออฮะ
ไงแก
เอาค่าตัดคลิปกูมา
ไง
เอาค่าตัดคลิปกูมา
เอ้ย
ไงไงแก
อีกแล้วเหรอพี่บอส
โอ้โห โอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากที่
คลิปกู เฮ้ยมันปิดคลิปอะไร
บ๊ายบายครับผมทุกคน
เอ้ย
เ
คิดว่าเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ฮ้ยโคตรซีนบัคแอนด์เดอะแก๊งเลย